เสด็จพี่เพคะ มันก็ธรรมดาแล้วยาหัวซ่าเอาใจใส่ การที่มีลูกไพ่ให้ผัวแก้วปล่อยว่าง ถ้าตัวเสด็จพี่บอกไปว่างเรื่องที่องค์ชายมีเมียสอง เสด็จพี่เองต้องปวดหัวอยู่ทุกวันนะเพคะ
เพนผกาถ้าหากพี่เพียงบ่ปล่อยบ่วางพี่เองคงว่าเป็นกษัตริย์ที่อยู่ในทศพิธราชธรรมมาถึงขนาดนี้ดอกว่าแต่ว่ามือนี้ได้เวลาขึ้นเฝ้าองค์ชายใหญ่วีรชนสุนิสากาลีผู้เป็นนางไผ่ไปไซกันบ่ขึ้นเฝ้าตามเวลาคือประมาทหรือว่าเจ็บป่วยไข้ในเนื้อบ่สบายลีลาเจ้าเห็นพวกเขาหรือไม่เนี่ยฮะ
องค์หญิงเพคะ ได้โอกาสกราบทูลองค์เหนือหัวแล้วอย่าลืมใส่ไฟเข้าไปได้หลายบีบน้ำหูน้ำตาให้สมบทสมบัติไปเลยนะเพคะ
เสด็จปู่เสด็จย่าเพคะ ลีลาขอแถลงตาน ตามเหตุการณ์บ่อำเสียง เดี๋ยวนี้คือสวรรค์เบียงผัวล้มเอียงบ่เที่ยงมันไปเฟื้อฟันแต่ผู้เดียว คำแรงมาไปกอดเกี่ยวเมียใหม่คนที่สอง อีกาลีมันจองหอง ดาพนางผู้เมียตน
กาลีนี่เป็นไห้ปานันตีหรอฮะ
ว้ายความฉันเอาความเป็นประกันได้เลยเพคะพระองค์
ผมฉันถึงกันแกงใส่ไหลสารพันเลยไปค่ะเด็ดปูเด็ดยา วีละชนพังอายลงมันลายนั่นคักแน่ เป็นจังใดก็ตามแต่ปู่ย่านางให้รับรู้ ลีลาเวา เป็นเรื่องจริง ปู่นาง เอ๋ย เสด็จปู่เสด็จย่าเพคะ ตอนนี้เสด็จพี่วิรชนน่ะส่งไปลงอีกาเลียเมียหน่อยมอมาหาหม่อมฉันบ่สนใจหม่อมฉันเลยเพคะเด็จปู่เด็จย่า
เขียวไปเลย
เห็นบ่ละเพชรพกา ต้นเหตุมาจากตรงนี้เองวีรชนลีอาจสิมีเมียสองคนแต่บริหารชีวิตบ่ได้เอาละเรื่องนี้เขาสิปล่อยว่างบ่ได้เขาต้องไปยังตำหนักของกาลีวีรชนไปเมื่อว่าสองคนเห็นอย่างอยู่จังบ่ขึ้นเฝ้ามือนี่
เดี๋ยวก่อนนะเพคะเสด็จพี่หม่อมฉันเป็นตังงิดตังงิดในใจอยู่นิดนึงนะเพคะ องค์ชายวรชิต ที่เสด็จพี่ได้ลากกราบทูลมาบ่แม่นความจริงแม่นบ่ลูก
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะที่พระพี่นางกับน้องไฟเว้ามาเป็นความจริงทั้งหมดพะยะค่ะเสด็จพ่อ
นั่นเห็นว่าเพคะ
จริงแท้แน่นอนเพคะ
เอาล่ะเพชรประกาหลายปากหลายเบาเขาต้องไปจัดการปะไปกันเดี๋ยวนี้เลย
เสด็จพี่เพคะ ถ้าเกิดว่าไปถึงตำหนักของกาลีบอกเป็นก็ยังลีลากราบทูลมาหม่อมฉันขออนุญาตทำโทษนางด้วยการกักบริเวณและอดข้าวแลงห้าวันนะเพคะ
เป่าบอกย่าเมียไปเบิ่งเห็นกับผมกับตาเลยเพคะองค์หญิง
เสด็จย่าเพคะหากเสด็จย่าบ่เชื่อก็เชิญไปแหกหูแหกตาบังเลยเพคะ จริงๆนะเพคะเสด็จปู่ตายแล้ว
เด็ดแม่มาฟังนี่พะยะค่ะเดี๋ยวพระพี่นางจะขาบสิทธิ์พะยะค่ะ
สะพายบ้านนี้เป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย